Good.
ชมเขาก็เลยเนาะเขามีชื่อเนาะ ฮะตกลง
Good. สวัสดีครับ
โอ้ใครจะเลี้ยงกูเนาะวันนี้ใครจะยิงให้กูเนาะ แม่ยืมใครหนึ่งแม่ก็ลืมโอ้แม่ลืมไปวิดีโอเนี่ย จ้า
รออาหาร
อุ้ย
เอ๊ะน้องกัน
เราโคบหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยตอนนี้คุณแม่หน้าหายแล้ว โอ้ยขอบคุณครับ โอ้อร่อยมาแล้วโอ้ มาแมวจัดการ
เนี่ย
อร่อยไหมคะ
เอาส้มตำโคตรอะไรบ้าง
นั่นคือน้ำมัม
เนี่ย อ่ะพ่อแกะให้ลูกหน่อย
Happy อะไรนะ แต่งงานกันนะเขาเรียกว่าอะไร
ครบเลยค่ะ ครบรอบแต่งงาน ครบรอบแต่งงานกุ้งให้น้องเขาหรอก
โอ้โห
ไม่กล้ากินอะกลัวมีกระป๋า
ค่ะ
เอาหม้อเนี่ยเดือดเวลาเลย
กบใส่ถ่านเนี่ย
กบใส่ถ่าน
อ๋อ
ไม่มันพอมันแค่4,000
ไปแล้วครับพี่เจอกันครับอร่อยอร่อยมาก
ไป กลับที่พักเสร็จแล้วเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดมาถ่ายที่ทางออกมาเลย